ร้านนี้ร้านป้าใบนะครับดอนหอยหลอดนะฮะวันนี้กุ้งนะครับกุ้งย่าง
ไข่ไม้ละ50ไข่แก้ว
ปลาทอดราคาเริ่มต้นที่70 บาทนะหอยหลอดครับผม ทะเลดองนะครับ ครับ ปูสามรส น่ารับประทานมากครับยำน้ำไข่ อันนี้เป็นของทอดนะครับมีหมึกทอดปลาไข่ทอดนะครับร้านนี้โอ้ปลาเข็มทะเลครับคุณผู้ชม เป็นไม้ก็มีเป็นถุงก็มีนะครับ นี่ถุงละ50 บาทนะครับ นี่ครับ4 กล่อง 100ครับ ทานได้ทั้งตัวครับเมนูนี้นะฮะ ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ดอนหอยหลอด จังหวัดสมุทรสงครามนะครับวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาเดินชมอาหารนะครับ อาหารทะเลนะครับ อาหารแห้งอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อยู่ที่นี่นะครับใครที่มาเที่ยวนะครับก็สามารถมา ไหว้ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับนี่นะครับ ก็สามารถมาไหว้ขอพรได้นะครับนี่นะครับ ศาลอยู่ตรงนี้นะครับ มีที่จอดรถนะครับแต่น้อยนะครับ ที่จอดรถจะมีอยู่2ด้านนะครับ อยู่ที่ศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์คนเยอะนะครับที่นี่นะครับ เนี่ยครับ ร้านที่ได้รีวิวไปแล้วนะครับ เป็นร้านหอยไฟลุกนะครับร้านนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับด้านหน้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้500 กรัมนะครับ200 บาท อันนี้เป็น เหมือนกันนะฮะ ปูเหมือนกัน1 กิโล350 บาทนะครับ นี่เป็นพวกปูนะฮะปูสามรสนะครับ สดชื่นเหรอครับ
เออออกรายการเอิร์ธสดชื่นเนี่ยป้าภัยปูกระตอยสามรสดอยไหหลอด
ป้าภัยปูกระตอยสาม
สามรสดอยไหหลอดเนี่ย
ปูสามรสดอนหอยหลอด
ส่ง King Power 6 สาขาหนู
นี่ครับไม่ธรรมดาครับร้านนี้
ออกรายการเอิร์ธสดชื่นถึงพริกถึงขิงผู้หญิงทำมาหากิน ชิมฟรีซื้อเสียตังค์ร้านนี้
ครับผม
ชิมเลยไม่ชิมแม่ค้าโกรธ
ไม่ชิมแม่ค้าโกรธอีกนะฮะ
แม่ค้าโกรธชิมก่อนก่อนซื้อต้องชิม
อันนี้ของนี่ราคาเริ่มต้นที่ขีดเท่าไหร่ครับ
ขีดละ50 บาทจ้ากุ้งก็ 50 บาท
ขีดละ 50 บาท
กุ้งสามรสนี่ปูนี่ส่ง King Power 6 สาขา เนี่ยส่งคิง
น้ำพริกกุ้งเสียบ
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 อันนี้ขายไงน้ำพริกกุ้งเสียบครับ
ครึ่งโล150จ้ะ
ครึ่งโล150นะ
จ้า
นี่อันนี้ขายหอยนะครับผม
หอยนางรมยำจ้ะ
หอยนางรมยำนะฮะ
จ้ะ
อันนี้ขายไงนะหอยนางรมนะครับ
ก็100 เดียวจ้า
โอ้นี่คุณผู้ชม100 บาท
จ้ะ100 บาท
100 บาทจะได้เนี่ยนะครับ
ได้หมดจ้า
กล่องใหญ่ๆเลยนะครับ100 บาทนะฮะหอยนางรมนะครับ ยำฟรี
ยำฟรีจ้า
ครับผมนี่
ไปจะข้ามก็มีนะ จ้า
อันนี้ครับของขึ้นชื่อสมุทรสงครามเลยนะ
จะทานจะผักน้ำ
โอ้ครับผมอันนี้เอาไปทำอะไรทานดีครับ
ทอดไข่
ทอดไข่
ไข่
โอ้ สามารถสั่งได้แซ่บไม่แซ่บ
แล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะ
อ๋อ
รสมาชิมแล้ว
เนี่ยนะครับ ใส่พริกเผาเข้าไปนะครับแล้วก็น้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะครับลงไป
เจียวค่ะ
หอมเจียวนะครับ หอมเจียวแบบช่ำๆเลยใส่เข้าไป อันนี้ขายวันไหนบ้างครับที่นี่
ทุกวันจ้ะ
ทุกวันเลยเหรอฮะ
ไม่มีวันหยุดจ้าขายทุกวันจ้า
โอ้ ครับ แต่วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะนะที่นี่นะฮะ
จ้า
ครับ อันนี้ปลาแดดเดียวนะครับ
จ้า
โอ้อันนี้ขายไงครับผม
โลละ140
โล120นะฮะนี่ปลาจวดนะครับผม อ๋อปลาจวดราคาเดียวกันนะฮะ
พี่มาดูก่อนได้จ้า
อันนี้เป็นด้านในนะฮะ เป็นด้านใน หอยหวาน
จะเป็นหอยหวานสามรสท่านี้เป็นหอยหลอดสามรสและนี้เป็นหอยลายค่ะ
ครับ
แล้วก็มีปลาหมึกปูสามรส
ครับ นี่ครับ ผู้ชมน่ารับประทานมาก
ลองชิมได้นะพี่
หอยหวาน หอยหวานนะฮะ
อร่อย
แม่ค้าให้ชิมนะ
เราเวอร์กับเราก็อร่อย
ถ้ามาดอนหอยหลอดต้องมาแวะร้านนี้พี่
ป้าจริงนี่จริงอร่อยจริงกรอบ
หวานอร่อย
อันนี้ปลาหมึก
กรอบ
อันนี้ก็เป็นปลาหมึกกรอบอร่อย
ปลาหมึก
อ่ะ อร่อยไหมกรอบด้วย
กรอบ หอม อร่อย
อร่อยจริง
เจ๊หนับนะครับ มีขายปลีกและส่งด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับ ร้านนี้ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด
ขายทุกวันเลย กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ตั้งแต่8 โมงเช้าค่ะ ยัน
8 โมงเช้า 6 โมงเย็นนะฮะมาอุดหนุนก็ได้นะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับ
แป้งก็มีนะมันจะ
หอยหลอดค่ะ
มันเป็นหอยหลอดนะครับคุณผู้ชม นี่จะตก นี่150 บาทนะฮะไอ้ตกกี่กรัมครับประมาณ
150 กรัมค่ะ
250 กรัม
อ๋อ ไม่ใช่อันนั้น250 กรัม
อ๋อ250 กรัม
มาดอนหอยหลอด
ถ้าครึ่งกิโล อันนี้500 กรัมสาม
250 กรัม150 บาทนะฮะ
คือเป็นตัวนี้
อ๋อเป็นตัวนี้นะฮะ
จ้ากินไป
โอ้
ทำสำเร็จรูปแล้วจะเป็นตัวนี้สามรส
อ๋อ ชิมอีกแล้วนะฮะ
เดียวกัน
สดๆเลย
มัน เนิบเนิบครับเนิบ เหนียวเนิบอร่อย อันนี้เจ๊ติ๋มนะฮะ
เจ๊ติ๋มค่ะ
เจ๊ติ๋มปิ้งย่าง
ย่างน้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับคุณผู้ชม ครับหมึกนี่ขายยังไงครับผม
ไข่ไม้ละ50ค่ะ
ไข่ไม้ละ50
ตัว80เราไม่
ตัว80
อย่างนี้50ค่ะน้อง
อันนี้50 บาท ครับผม หอยเชลล์นะครับ100 บาท อันนี้หมึกไข่นะครับ ย่างกันร้อนๆเลยครับ ร้านนี้ร้านป้าใบนะครับดอนหอยหลอดนะฮะ
จ้า แมงดายำได้นะคะ
นี่
82 ตัว 105เลยค่ะ
อ๋อ ตัวละ80 บาทเหรอครับ
80 บาททุกตัวจ้ะพี่2 ตัว 150เลยค่ะไม่ฟรีนะคะพี่
ครับ 2 ตัว150ยำฟรี
ค่ะ
นี่ มาอุดหนุนก็ได้นะครับร้านนี้นะครับ
แมงดายำได้เลยค่ะ เอาไปโฟมไหมคะ
ปลาทูมัน35 บาทนะครับราคาเริ่มต้นนะ
จากกันอ่อนลอยแก้วลาตาลลอยแก้วมีค่ะน้ำตาลสดใส่แก้ว
ปลาทอดราคาเริ่มต้นที่70 บาทนะ ร้านนี้ครับลูกจาก กับลูกลานนะครับ ลูกจากนี่หาง่ายแต่ว่าลูกลานนี่หายากนะครับ
ลูกลาน30 ปีออกลูกครั้งเดียวค่ะต้นนึง
ครับเนี่ยครับเมนูนี้30 ปีนะครับ ออกลูกมาแล้วก็ตายเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ออกลูกมาแล้วต้นตาย
ครับตายเลยนะฮะนี่ครับของหายาก แล้วก็มีน้ำตาลด้วยนะฮะ
น้ำตาลดอกมะพร้าวแท้นะคะ
ครับน้ำตาลมะพร้าวแท้ 100% นะครับร้านนี้ อาหารทะเลนะครับส่วนมากนะฮะจะเยอะนะครับ ก็จะเจาะเป็นร้านไปนะฮะ หอยหลอดครับผม
เลือกสั่งได้ผัดได้นะคะ
หอยหลอดราคาเริ่มต้นที่100 บาทนะครับ
ผัดฟรีจ้า
อ๋อผัดให้ฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
บ้านก็มีเครื่องแถมพร้อมนะคะ
ครับ ผัดให้ฟรีด้วยนะฮะมีเครื่องแถมด้วย
ค่ะหอยหลอดค่ะ
ครับ ร้านเจตูนนะครับ หมึกย่างนะครับหมึกย่าง หอยหวาน50 บาทนะครับร้านนี้ ทะเลดองนะครับ นี่เป็นปลากระพงนะครับ อันนี้กล่องละ50 บาทนะครับ ปูสามรส น่ารับประทานมากครับยำน้ำไข่ อันนี้เป็นของทอดนะครับมีหมึกทอดนะครับ ปลาไข่ทอดนะครับปลานี้ ปลาทอดนะครับ25 บาท โอ้ปลาเข็มทะเลครับคุณผู้ชม ปากยาวเลยนะฮะ นี่ครับ4 กล่อง 100ครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ก็ จอดรถได้เยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หลายร้อยคันอยู่นะครับ นี่ครับ สามารถจอดรถได้นะครับ ร้านอาหารทะเลแปรรูปครับร้านนี้ เป็นไม้ก็มีเป็นถุงก็มีนะครับ นี่ถุงละ50 บาทนะครับ โอ้อันนี้แม่ค้ามาเสียบที่ร้านเองเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ครับผม เป็นไม้นี่ขายเป็นไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ10 บาทค่ะ
โอ้ไม้ละ10 บาทนะครับราคาย่อมเยานะฮะ
ใช่ หอยหลอด
ครับ อันนี้เขาเรียกหอยอะไรนะฮะ
หอยทับทิมค่ะ
หอยทับทิมนะครับ ตัวเล็กนะครับ ครับ อันนี้เราเสียบเราก็ไปทำการทอดเหรอครับ
ใช่
โอ้ นี่ฮะ ร้านขายทุกวันไหมครับร้านนี้
ขายเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์
อ๋อครับผมกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ ประมาณ
ลงมาประมาณ8 โมงค่ะถึง6 โมงนะคะ6 โมงเย็น
ครับผมชื่อร้านอะไรนะครับ
อันนี้ชื่อร้านจอยค่ะ
จอยอาหารทะเล
ใช่
นะครับ
ปลาทูซาเตียก็มีนะพี่
ครับนี่
กำลังเปื่อยแล้วค่ะ
ปลาทูต้มนะครับ ควันขึ้นเลยครับอันนี้เป็นแบบเปื่อยไปเลยนะฮะ
เปื่อยแล้วค่ะก้างเปื่อยหมดเลยค่ะ
ครับ สามารถทานได้เลยนะฮะทานได้ทั้งตัวครับเมนูนี้นะฮะ นี่ โอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
แม่ค้าบอกถ่ายรูปซื้อได้ด้วย
ได้ด้วยค่ะ
อาหารทะเลแห้งนะครับร้านนี้
อาหารทะเลแห้งค่ะมีทุกอย่างค่ะ
นี่
ตั้งแต่ด้านนี้ยันด้านนู้นเลยค่ะ
ครับ โอ้โหอันนี้
สนใจซื้อได้ลดได้
ร้าน เดียวกันหมดเลยใช่ไหม
ค่ะร้านเดียวกันเลยค่ะ
โอ้ร้านเดียวกันหมดเลย
ค่ะถ่ายรูปได้เลย
ครับ
ปลาหวานก็ให้ชิมค่ะ
นี่ของทะเล
ของทะเลแห้งมีทุกอย่างค่ะ
อันนี้เป็นหมึกกระต่อยนะฮะ
ค่ะอันนี้กระต่อยต้มค่ะ
ใช่ไหมฮะ กระต่อยต้ม
ทานได้เลยค่ะชิมได้
ครับ
อันนี้ปลาหมึกแห้งค่ะต้องไปทอด
ครับ
อันนี้กุ้งแห้งก็ชิมได้เหมือนกันสุกแล้ว
กุ้งแห้งชิมได้เหมือนกัน
ค่ะหอยหลอดแห้งหอยหลอดทอดแล้วก็มีค่ะด้านนู้นร้านเดียวกัน
ครับโอ้ร้านเดียวกันนะฮะ
เลือกได้ค่ะพี่ถูกใจไลน์ถามได้นะคะ
ก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านบุญมากค่ะอาหารทะเลแห้ง
ร้านบุญมากอาหารทะเลแห้งมาขายวันไหนบ้างครับที่นี่
มาขาย ตรงนี้หัดตะเลิกค่ะแต่หน้าห้องน้ำมีอีกร้านหนึ่งร้านบุญมากเหมือนกันขายทุกวัน
อ๋อมีอีกร้านหนึ่ง ขายทุกวัน
ร้านนี้ขายทุกวัน
ครับผม
เราจ้ะ
นี่ครับ
อันนี้โลละ200
ปลาแดดเดียวนะร้านนี้ ก็ใครที่จะ มาเดินเที่ยวนะครับมาเดินซื้อของรับประทานนะครับของฝากอะไรนะครับก็มากันได้นะครับ ตลาดดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ